แจมือแจมือ เฮ้ย ตอนเปิดหน้าต่างเรายืนเฝ้ากันอยู่นะไม่มีใครได้ออกไปไหนเลยนะเราอยู่นี่เลย
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในนี้
แจมือแจมือ
ดูดี
อะไร ทำไมไม่เปิดประตู
ค้นตัวลุกขึ้นก่อน
ลุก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 
ลุกขึ้นก่อน
ฟังนะพี่ตามสืบนะพี่ตำรวจนะพี่เป็นคนมาจับเรานะ เรารู้ใช่ไหมเราทำอะไรอยู่ รู้ใช่ไหมทำอะไรมาใช่ไหม
คน
ยอมไหมเราชื่ออะไรครับ อะไรนะ
ก่อนครับ
จับ